เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่คนตอนแรกคุยกับเอเจนต์ตอนแรก
เอาเป็นยังไงเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เอเจนต์บอกว่า เดี๋ยวมีทีมในไทยที่ติดที่สนใจอยู่ผมก็บอกทีมไหน
เฮ้ยทีมไหนทีมไหน
เขาบอกไอ้ชลบุรี
ชลบุรี
โอ้
เนี่ยปีนั้น
ซึ่งชลบุรีตอนนั้นมันดังมากนะ
มันเป็น 2009 ก็
โอ้ยดังแล้ว
ถ้าใน อินเทอร์เน็ตอ่ะมันมีแค่ถ้า พอแบบข้อมูลไม่มีแค่ชลบุรี
ชลบุรีเท่านั้นเลยนะตอนนั้น
ก็ คือเอาง่ายๆว่าถ้า search ไปว่าไทยลีก
ไทยลีก
ยุคนั้นมันจะขึ้นมา
ขึ้นมาแค่ชลบุรี
ชลบุรี
ใช่
นั่นแหละครับ ก็ เห็นนะโอ้มีคนดูเยอะ
เออคนดูเยอะดิ
นี่ น่าสนใจก็
ใช่
ได้ได้ไปได้พอมาถึงปุ๊บ
เป็นยังไง
ไม่โอ้ยชลบุรีเต็มแล้วครับ
ชลบุรีเต็มแล้ว มีชลบุรีเต็มราคาด้วยฮะ
ไอชลบุรีเต็มแล้วไม่เท่าไหร่ มาถึงไทยติดต่อเอเย่นต์คนนั้นได้ไหม
อยู่ที่สนามบินประมาณ2-3 ชั่วโมง
เฮ้ยอยู่นานเหมือนกันนะ
เขา ไม่รับโทรศัพท์
เอ้า เขาไม่รับโทรศัพท์ด้วย
โอ้โหกูโดนหลอกแล้วเนี่ย
เฮ้ย คุณโดนหลอกอ่ะเนี่ยนี่ระดับไมเคิลเบิร์นโดนหลอกอ่ะเนี่ย
คิด คิดได้
โอ้โหแล้วทำไงต่อทำไงตอนนั้นมันอยู่อย่างนั้นนะทำไงพี่เบิร์น
โอ้ตอนแรกผมไม่รู้จะไปอยู่ไหน
จะไปทางไหนเอาถูกต้องถูกต้อง
แล้ว แล้ว ยังพูดไทยไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้
เฮ้ยตอนนี้เก่งมากแล้ว
ตอนนี้ มึงพูดอังกฤษไม่ได้แล้วตอนนี้
นิดหน่อยนิดหน่อย
ทำไงต่อทำไงต่อทำไงต่อเออ
ก็ รอในสนามบิน แล้วเอเจนต์ส่งข้อความว่า มาโรงแรมนี้
มาโรงแรมนี้
แต่โรงแรมอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ
อ่า
ที่ไหนอ่ะ
ซอยนานา
ซอยนานา
ซึ่งไม่ใช่โรงแรมหรอกนั่นก็คือห้องพักอะไรสักอย่างอะใช่ป่ะ
ที่ โอ้ไปแบบ
อยากกลับเลยไหม
เนี่ยครั้งแรกที่ผมมาไทยด้วยอ่ะภาพแรกก็ซอยนานา
อ่า
บอกที่กูมาไหนวะเนี่ย
ภาพพจน์กูเสียหมดเลยในประเทศไทยกู
จากนักฟุตบอลเด็กเด็กฝึกหัดของแมนยูไนเต็ดนะเขาเป็นเด็กฝึกหัดยูไนเต็ดก่อนนะ
โอ้ เฮ้ยผมไม่รู้นะ
เออ
ตอนเด็กใช่
จริง
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ผมไม่เล่าได้ไหมผมเป็นแฟนแมนซีผมเป็นแมนซีไง
ได้ข้ามไปเลย ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ไม่
ๆสักหน่อย
ก็ ตอนเด็กประมาณ7 ขวบก็เข้า academy 6-7 ขวบก็เข้า academy ของแมนยู
อืม
ก็อยู่ประมาณปี2 ปีนะครับ
ครับ
แต่ช่วงนั้นแมนยู academy แมนยูมันไม่ใช่ไม่ดี แต่มันมี academy อื่นที่ดีกว่า
อ๋อ
อ่าแล้วคุณบอกเขาไปสิว่าคุณไป academy แมนยูไนเต็ดคุณใส่เสื้ออะไรไป
ผมใส่เสื้อแมนซิตี้ฮะ ไม่ใช่เสื้อแมนซิตี้นะ
<laughs> สบายแล้ว
เจอเสื้อเล็กไหม
ใส่เสื้อ ตอนเด็กเราไม่รู้
ไม่รู้ธรรมเนียม
ก็ใส่เสื้อ
ใส่เรื่องอะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียส
เราอยู่ในห้องแต่งตัวเซอร์อเล็กซ์เดินผ่านห้อง ใส่เสื้อตัวนี้ยังไง ว่าต้องบอกว่า
คือเซอร์เล็กก็เดินมาเลย
ใช่ใช่ต้องบอกว่า
เออ
แวบแรกเฮ้ย
เซอร์อเล็กอะรู้จักทุกคนที่อยู่ใน academy ทั้งหมดเลยตั้งแต่เด็กถึง
อ๋อ โอ
นี่
้
นี่
ย
ผู้ใหญ่รู้จักทุกคน
คือ detail ของป๋านะว่าเขาเป็นยอดกุนซือขนาดนี้นะ
เออ โอ
เขารู้เลยว่าไอ้ไมเคิลเบิร์นเนี่ยแม่งเด็กซิตี้แน่มึงออกไปเลยฮะ
้
เซอร์อเล็กน่าจะหมั่นไส้พ่อแม่น้อยกว่าลูกไม่รู้
เข้าใจนะโอ้เขาเดินผ่านมาเนี่ยเขาแวบเดียวเขารู้เลยนะ
ครับ
เออแสดงว่าป๋าเขาน่ารักนะพูดอะไรทุก
บอกว่า
ใช่ใช่อ่ะทีนี้วกกลับมาจากเป็นเด็กปั้นยูไนเต็ดโบตันมาเมืองไทยมาเจอซอยนานาแล้วทีนี้
อย่างชัดเลยนะ
สรุปเลยเที่ยวไม่พัก
ไอ้กูว่าแล้วไงไม่ได้ไปชลบุรี
ทีนี้พอคุณติดต่อเอเย่นได้แล้วมันบอกให้มาที่นี่
ครับ ครับ
แล้วก้าวต่อไปคืออะไรอ่ะในเมื่อชลบุรีบอกเต็ม
แล้วเออแล้วมันทำยังไงอ่ะ
แล้วต่อไปก็เขาก็หายเหมือนกันอีกสัปดาห์หนึ่งผมก็คิดในใจเออเดี๋ยวผมกลับอังกฤษดีกว่า
แล้วอ่ะ
เออ
แต่ตอนนั้นยังดูแลตัวเองไปเข้าฟิตเนสบ้างแล้วก็ไปวิ่งด้วย เพื่อถ้าแบบวันหนึ่งเขาโทรมาหาว่าเฮ้ยมีทีมอยากได้
ตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่ตอนที่มา
โอ้23 24
23 24 นี่กำลังสด
ถามนะ
จริงๆผม
เลยนะ
เออ
ยังมี ทีมที่อังกฤษที่อยากได้อยู่
โอ
ตอนนั้นมีทีม้ไหนอยากได้ตัวคุณบ้าง
Forest Green
ฟอเรสต์กรีน
ที่อยู่ตอนนั้นอยู่ลีก2หรือลีก1
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ประมาณนั้น
ก็ยังมี option ไม่ได้ซีเรียสมาก
มี มี option อยู่
ก็คือถ้ากลับไปที่อังกฤษก็คือได้เล่นแน่นอน
ใช่ใช่
เออ
เพราะมันเป็นช่วง มกราที่
ตลาด winter พอดี
ถึงว่า ไปติดนานาสักนิดนึง
ใช่ติดก็อยู่ยาวเลยยังไม่ได้กลับเลย
ตอนแรกจะกลับก็ได้นะเอ๊ะอยู่ก็ได้วะ
ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน
ตอนนี้บ้านอยู่หน้าซอยนานาแล้ว
ดีนะกูไม่ได้ไปชลบุรีก่อน กูบรรลุตั้งแต่ที่นี่แล้ว
ถ้าไปชลบุรีไม่เข้าชลบุรีแล้วไปอยู่พัทยา Walking Street
เออ
ทีนี้อ่ะพอหายไปอาทิตย์หนึ่งเอเย่นยังไงกับคุณบ้าง
เออนั่นน่ะดิ
ก็หายไปเลยสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ส่งข้อความว่าเฮ้ย
หายกัน นี่ไอ้เว้ยไอ้เนี่ยเป็นคนมันอ่ะ
ไม่ใช่ แล้วตอนที่เซ็นนครปฐมเขามาคนแรกเลยนะ
อ่า
จะ เอาเปอร์เซ็นต์จะเอาผมบอกไม่ให้
มันไปจีบเขาก็ดีนะ
อ๋อ
เออ
เออ
หายไปไหนไม่รู้
เออไม่รู้เลยอ่ะ
สุดท้ายก็ส่งข้อความมาให้คุณ
ข้อความก็มีที่อยู่ มีอพาร์ตเมนต์อะไรอพาร์ตเมนต์นู่นนี่นั่นแล้วก็นครปฐมผมบอกที่กูจะไปยังไงอ่ะ ผมอยู่
นครปฐมคืออะไรก่อน
ทำไมเอเย่นมันดูแลแย่จัง
ชลบุรี ใช่
โอ้โหนี่นครปฐมคืออะไรไม่เป็นคำถามที่ยากมากเหมือนกันนะถ้าคนจะไป
แล้วผมก็ไปคุยกับล็อบบี้อ่ะใน อ๋อช่วยหน่อยคุยกับแท็กซี่ให้หน่อยผมว่าไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วถ้าไปก็
เออ อ่า อ่าโอเคโอเค
ถ้ามีอะไรเกิด
ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็จะกลับอังกฤษแล้ว
อ่า ถามล็อบบี้หน่อยนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ใช่ก็นั่งแท็กซี่ไปไม่รู้กี่บาทนั่งสุขุมวิทถึงนครปฐมกี่บาทไม่รู้
เออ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  ไปถึงแล้ว
แต่ ไปถึงหน้าคอนโด มีประมาณ50คน
เฮ้ย
พวกผู้ใหญ่บริหารพวกอยู่ทั้งหมดเลยครับแล้วผมออกจากรถบอกเฮ้ยอันนี้เวนรูนี่นี่หว่า
อ๋อ เฮ้ย
จริงเรื่องจริง
ไอ้ตัวเหมือนที่ไหน
บอกเฮ้ย
เอาเปิดประตูไปแล้วตกใจเฮ้ยรูนี่มานครปฐมทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
ใช่บอกว่าไม่ใช่
ไอ้จะพูดไปแล้วเหมือนเหมือนกันนะ
บอกว่าไม่ใช่นะครับ
อ่า
นั่นแหละก็
คนเยอะ
โชคดี
นักเตะไทยก็คือเหมือนเป็นวันเปิดตัวอะไรอย่างนี้ป่ะพี่เบิร์น
ไม่ได้วันแค่ผม
ก็ไปถึงแล้วเขามารอรับคุณอยู่
ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วสุดท้ายก็เลยได้ฝึกซ้อมแล้วก็เซ็นสัญญานครปฐมตอนนั้น
เออดีนะ
ซ้อมวันเดียวไม่ถึง2 นาทีด้วย
เออ
อีกวันหนึ่งมี friendly game อุ่นเครื่องกับ ทีมไหนจำไม่ได้นะครับก็
อ่า
เขาบอกว่าเออแต่ผมบอกว่ายังไม่ฟิต ยังไม่100%นะเขาบอกว่าไม่เป็นไรลงไปเล่นสักพักหนึ่งได้
อ่าวันเดียวโอเค อ่าโอเค
อ๋อโอเคได้เลยครับก็มาเล่น ได้บอลจังหวะแรกก็ ซ้ายขวาแล้วก็ยิง
เข้าไหม
20หาหลาปุ่มเข้าสามเหลี่ยม
เฮ้ย
เป็นเปลี่ยนตัวมึงมาเอาเท่าไหร่
เฮ้ย มันได้อย่างนั้นเลยนะ
จริงอันนี้เรื่องจริงผมไม่โม้นะจริงเรื่องจริงครับ
โอ้โห
เออ
เฮ้ยดีว่ะ
ไม่ต้องทดสอบฝีเท้าเลยขอเวลาแค่2 นาทีเท่านั้น
เออ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะ
ตอนนี้ยังเหมือนเดิม
เออ เอออันนี้ยังได้อยู่
โอ้ยนี่ได้อยู่เอ้ย
เท่ากับว่านี่คือจุดเริ่มต้น
ครับ
เออ
ความเป็นตำนานไทยลีกของเขาคือนครปฐมยูไนเต็ด
ครับ ตลกนิดตลกนิดนึง
เออ
แต่โชคดีที่อยู่ที่นครปฐมก่อนพวกผู้ใหญ่ผมดูแลดีมากครับ
ใช่ใช่อย่าใช้คำว่าตลกดีใช้คำว่าโชคดี
น่ารักน่ารัก โชคดี ใช่
เออแล้วอยู่นครปฐมกี่ปีนะพี่เบิร์ด
โอ้แป๊บเดียวครับไม่ถึง ครึ่งปีสี่ เล็กแรกเลย
เล็กเดียว
เล็กเล็กเดียว
เล็กเดียวเล็กเดียวแล้วก็ชลบุรีซื้อ
ไปเขาไปดึงมาในช่วงจังหวะนั้นมีการพูดคุยไหมก่อนที่จะมาชลบุรีอะพี่
มีอยู่แล้วมีกับโอ้หลายทีมมากมีเมืองทองมีชลบุรี
โอ้ ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ยังไม่มาตอนนั้นน่ะเขายังไม่ได้รวมกับไปการไฟฟ้าไง
บุรีรัมย์มามา การไฟฟ้าครับ
อืม
ว่าบุรีน่าชลบุรีน่าจะให้เยอะสุด
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวเองนะให
โอเค
พอจะเปิด
้
เดี๋ยวกูอีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวกูนั่นละสัก10 นาที
เผยได้ไหมค่าตัวคุณวันนั้นน่ะที่นครปฐมได้ จากชลบุรีเท่าไหร่
ปีไหนนะ
ล้าน
นี่นะ
2009ครับ
กลับแล้วเหรอ่ะแล้ว
2,900
ใช่น่าจะล้านล้านกว่าล้านนิด
ก็ไม่รู้จะ จบเมื่อไหร่ด้วย
ล้านกว่าเยอะนะพี่ก้า
เดี๋ยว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 
ๆไม่ผมเป็นคนแรกในไทยที่มันมีไอ้ เรียกว่าไงซื้อใคร
ซื้อขายใช่ไหม
ขายใช่ใช่
เพราะแต่ก่อน
อ๋อเหรอ
นักเตะต่างชาติเนี่ยเขาเซ็นกัน6
คนแรกเลย
เดือนเล็กหนึ่ง
แล้วก็
หมดเล็กเขาก็ย้ายอ่า
คนไทยยังไม่มี
อ๋อผมไม่รู้เรื่องบอลไทยเลยโนฮาว
การซื้อขาย
อืม
มาก
แล้วก็อยู่ชลบุรี
ถือไว้ให้แป๊บหนึ่งได้ปะ ถือไว้แป๊บหนึ่ง
ปี แล้วก็
แล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนอะแดปเตอร์ก่อน
บีจีซื้อ10 ล้าน
จากล้านหนึ่งเป็น10 ล้านอ่ะ
ใช่
ที่10 เท่านะ
แค่ปีเดียวนะ
ปีเดียวนะ
ปีเดียวนะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เออแพงมากนะ10 ล้านยุคนั้นอ่ะ
อยู่ชลบุรียิงกี่ลูกเนี่ย
โอ้ประมาณ12ครับ
ใช่ป่ะผมเห็นยิงเรื่อยเลยนะ
ประมาณนั้นนะครับเยอะ
แล้วแม่งชอบยิงครึ่งสนามด้วยเนี่ย
เออลงชิงใกล้ๆไม่ยิงไอ้ที่ออก
ยิงมีเทโลยิงเทโลด้วยป่ะครึ่งสนาม
ใช่ใช่ใช่ผมบอกก่อนด้วยรู้จักพี่เอ๋ ไพศาล
พี่สารต่อไม้แก้วประตูเทโลตอนนั้นใช่ไหม
ชอบออกเยอะบอกมึงโดนกู
อ่า นี่
เออ
ศึกษาว่าประตูคนไหนยืนบนเส้นยืนหน้ากรอบอะไรเงี้ย
โอ้โหเก่งมาก
วิเคราะห์ ทำงานบ้านหน่อย
อ่าทำบ้าน
ได้รู้กู
เออ
หน่อย
เราสู้ได้ยังไง
พักเดียวด้านหลังไพศาลดีมากเลยฮะ
บอกแรกบอกมึงโดนกูแน่เลย
สุดท้ายจากบีจี
บีจี
ไปไหนต่อ
บีจีก็อยู่ประมาณ ปีครึ่งเหมือนกันแล้วก็ย้ายไปอยู่ชัยนาท
อ่า ย้ายอยู่ชัยนาท
ยังไม่อยู่ใช้ได้
เนี่ยซึ่งเคยคุยกับเขาเขาบอกว่าชัยนาทเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขา
ใช่
กับฟุตบอล
The best
ทุก
ไทย
เลยเหรอ
คนก็มีภาพตอนที่ผมอยู่ชลบุรี เอ้ยชลบุรีเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ
อืมนี่ส่วนตัวเขานะ
ตัวส่วนตัวผมนะครับ
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
เพราะว่าคนที่ผมไปชัยนาทตรงนั้นผมพูดไทยได้
ครับ
ปรับตัวได้แล้วจากวัฒนธรรม
ดี
อ่ามีแฟนเป็นคนไทยแล้ว
ครับ
เออไม่ไม่ไม่ยังยัง
อ่าโอ้ไม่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 เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกชายอยู่ ลูกชายอยู่ไหนอะ
ให้ลูกชายอยู่อ่ะไอ้ลูกชายใช่คนที่ถือเสื้อขึ้นมาแล้วถ่ายไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คุย
ไม่ได้อะไรกัน
เอออ่ะชัยนาทมันดีที่สุดยังไงพี่เบิร์ตต่อ
ครับก็เรื่องประสบการณ์ด้วยตอนนั้นอายุ27 27ถึง8 กำลังพีคอะครับ
โอ้โห กำลังจะพีค
อ่า
เราก็เนี่ยที่สำคัญก็คือเรื่องพูดไทยได้เรื่องเข้าใจวัฒนธรรมตอนแรกอยู่นครปฐมชลบุรี ก็วัฒนธรรมไม่รู้เลยก็อาจจะมีคุยกับเพื่อน
อ่า
แรงไปหน่อยดุดันไปหน่อยนึงครับ
อ่า
แต่จริงๆแล้วเราต้องพยายามปรับ
อ่า
เพราะว่า
ตัวเองให้ได้นะ
ไอเนี่ย passion เขาสูง
ครับ
อ่า
เขามีความเป็นมืออาชีพมาจากที่อังกฤษเวลาเล่นซ้อมเหมือนแข่ง
เข้าใจเข้าใจ อ่า
แต่ของไทยเราเนี่ยซ้อมคือชิวๆอันนี้เขาก็จะไปวัด
ใช่แล้วผมด่า
ใช่
ใส่
ว่าเฮ้ยเอาหน่อยเอา
ใช่
อ่
หน่อย
เพราะว่าผมว่าเข้าใจพี่เบิร์ดนะเพราะว่าจริงๆแล้วในวัฒนธรรมเนี้ยมันของพี่เบิร์ดเนี่ยถูกต้องนะ
า ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ของพี่เบิร์ดเนี่ยถูกต้องนะเพราะว่าหนึ่งคุณถ้าตราบใดที่ว่าคุณซ้อมไม่ดีอ่ะ
ถูกต้อง
แข่งอะมันเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ใช่ มันสำคัญมากนะครับเรื่อง
นี่มันเป็นไปไม่ได้เลย
นี้ผมพยายามพูดตลอด
อ่า
จะต้องมีวิธีการพูดที่ดีกว่าที่ผม
ตอนนั้นยังไม่รู้ไงแต่พอย้ายมาชัยนาทเนี่ย
เออ อ่า อ้อมอ้อมไม่เป็น
เอาง่ายๆด่ายับ
<laughs> ไอ้สัตว์กูมาดิ
แต่พอ เออแต่พอย้ายมาอยู่ชัยนาทเนี่ยคุณ
อย่างเงี้ย
เริ่มเข้าใจแล้ว
ครอบคลุมแล้วอยู่ไทยจนรู้แล้ว
จะเป็นผู้นำในทีมเป็นกัปตัน
เออ อ่า
ด้วย
อืม
แต่ผู้ต่างชาติให้เขาเข้ามาปรับตัว
ครับ อ่าพูดง่ายๆว่าเราเป็นรุ่นพี่อ่ะเออเราก็ปรับตัวไอ้เรื่องนี้สำคัญ
ง่ายๆใช่ใช่
อ่า
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วต่างประเทศพอเวลาคนที่เข้ามาใหม่พี่เบิร์ด
ครับ
กัปตันทีมก็จะเป็นคนพูดคุยก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ผมยังเข้าคุยเรื่องสัญญาให้เขาเลยแปลภาษา
เออ
อ่
เออ
เลยพยายามให้นักเตะต่างชาติมาผมก็คุยเป็น
า อ่าเราผ่านมา
ก็อยาก
เราเออ
ก่อน
ให้เขาแบบ comfortable ที่สุดเพื่อที่
นี่แสดงว่าต้องพาตั้งแต่ต่างชาติไปซอยนานา
แน่นอนฮะแน่นอนฮะ มาปุ๊บโดนปั๊บ
เฮ้ย กูเนี่ยเจอซอยนานาแล้ว
ใช่อันนี้ประสบการณ์ที่ต้องเจอครั้งแรก
เออ
วันแรกเลยนะ
มึงต้องเจอกูดาวกูจะประสบอะไรกับกู
อาจจะไม่ถึงที่อยู่แถวพระรามเก้าแล้วนะ
อ่าเอา ทางนี้อ่ะคุณ
เออ
ไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ อ่าประมาณนี้
ทีนี้พอตอนชัยนาทปุ๊บแล้วตอนนั้นอยู่กี่ปีชัยนาทอยู่นานสุดไหม
นานสุดอ่ะประมาณ3 ปี
เออนานสุดนะ3-4
3 ปี
ปีอะชัยนาทแล้วก็ฟอร์มดีแล้วเป็นผู้นำทีมเป็นแบบเขาเรียกเป็นเดอะแบกอะถ้ายุคปัจจุบันใช้
อ่า
ครับ
คำนี้เป็นเดอะแบก
อยู่ชัยนาทไปเสร็จแล้วไปไหนต่อเว้ย
ครับ มาพูดได้ไหม
เฮ้ย
ได้
ได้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 
ผมก็ไปอยุธยา
อืม
ต้องหลายของเพื่อนที่ผมรู้จักเป็นคนอังกฤษ
อ่า
เมื่อก่อนเขาเป็นโค้ชของ บางกอกกลาสด้วยชื่อฟิลสตับินครับ
ฟิลสตัปปิน
ใช่ เขาไปอยุธยาแล้วก็อยากให้ผมไปช่วยเป็น
อยากให้ไปช่วย
กัปตันทีมแล้วก็เป็นผู้ช่วยโค้ชด้วย
เพราะว่าตอนนั้นปรับตัวได้แล้วพูดภาษาไทยได้แล้วเข้าใจวัฒนธรรมฟุตบอลไทยแล้วฟิลสตัปปินก็เลยอยากให้คุณไปช่วย
ได้หมด ใช่ถูกต้อง
อ่า
ก็ยินดีครับไปได้มาช่วยได้แล้วก็อยู่ใกล้ตอนนั้นอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยอยากไปอยู่กับครอบครัว
เฮ้ยคุณน่ารักนะใครชวนก็ไปนะ
อ่า อืม
อยู่แล้ว
อืม
เนี่ยก็เนี่ยเขาชวนมางานนี้ก็มาเห็นไหม
เฮ้ย
ฝรั่งใจง่าย
นี่นี่ง่าย
อ่าเหรอ
คุณรู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมมาชวนเขาแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยงานที่แล้วตอนธนิยะ
อ่า จ้ะ
ผมสั่งผมบอกเอ็มบอกว่าเฮ้ยเอ็มดูพี่เบิร์นให้หน่อยผมได้ connection มาตอนที่พี่เตะบอลด้วยกันกับงาน
อ่า อ่า
ผมก็เลยบอกพี่เบิร์นเฮ้ยพี่เบิร์นเขาว่างอ่ะผมอยากให้พี่เบิร์นมานะ
อ่า
ครับ
ผมบอกมานั่งพูดคุยกันเพราะว่าเราอยากจะพี่เบิร์นเนี่ยเตะบอลไทยลีกมาแล้วแล้วก็เหมือนก็แบบพูดคุยแบบนี้แหละ
จ้ะ อืม จ้ะ
เราก็บอกว่าโอ้โหคิวแน่นมากขอไว้ก่อนหน้านั้นประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ
อ่า
ใช่ประมาณนั้นครับ
แต่ทีนี้พอดีว่า พี่ตอนนั้นเราพี่ไม่คิวไม่ตรง
อืม
ก็เลยบอกว่าโหรอบนี้กูต้องแบบว่าทักไปเบิร์นไว้ได้ก่อน
เอาให้ได้
ครับ
อันนี้ก็แบบว่าเฮ้ยลองให้เอ็มทักไปโอ้โหว่างพอดี
เออ
โอ้โหโชคดี
นี่เพราะช่วงนี้เขาวุ่นมากนะ
พูดว่า
นี่วุ่นวุ่นแบบงานยุ่งเลยช่วงแต่ก่อนก่อนที่จะประชุมกันบ่อย
อ๋อ
ประชุมทีม
ประชุมงาน
ประชุมทีม
ทีมพ่อลบ
โล
ครับ
ช่วงหลังไม่ค่อยได้ประชุมแล้ว
เออเฮ้ย
เดี๋ยวเราต้องไปเนาะ
ตอนแรกเริ่มดีตอนหลังเริ่มแย่แล้ว
อันนี้อ่ะกลับมาต่อที่อยุธยาที่คือเรื่องเนี้ย
ตรงนี้แป๊บนึงนะขอก่อนที่จะกลับมาพวกเราอ้อมเยอะเหมือนกันแล้วคอยไปก่อนไป
เออ เออ
ก่อน
ก็อยู่อยุธยา ตอนแรกก็ดูดีภาพดูดีครับเขาเอานักเตะจาก ไทยลีกเขามาหมดเลยตอน
โอ้
มีใครบ้างตอนนั้น
นั้นมีช่วงหนึ่งเขาอยากจะขึ้น
มีใครบ้างตอนนั้นที่เป็นนักเตะไทยลีกที่ลงไปเล่นอยุธยา
โอ้
แต่ดังๆคนหนึ่ง
และ ดีเอฟ
ฮะ
ที่มาจากบีจีเป็นต่างชาติมาจากบีจี
อ่า
มี
มีหลายคนนะ
หลายคน
ก็คือมี
พูดง่าย
หลายคน
โปรเจกต์ใหญ่เลยว่าจะขึ้นไทยลีก
ใช่ใช่ โปรเจกต์ใหญ่
อ่า
ก็เหมือน เงินก็เหมือนไทย
จาก
สุดท้ายเดือนแรกเงินไม่ออก
ไม่ใช่สัญญามันอยู่ด้านล่างคุณต้องการด้านบน
หนึ่งเดือนไม่ออก
โอ้โห
เงินเดือนไม่ออก
เรียบร้อย
เดือนแรกเลย
เล่นไลน์
โอ้ยเรียบร้อยนะ
ก็ต้องบอก